อยากได้อะไรไหม
เออ ผมเล็งตัวนี้มานานแล้วอะครับผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า
อันนี้กูซื้อให้ อยากได้อะไรอีกไหม
พี่ไดโนผมแต่มันราคาสูงไปนิดนึงนะครับ
งั้นกูเอา แล้วตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้ก็ ดีเหมือนกันแต่มันแพงอะครับ
อันนี้กูซื้อให้
มาเที่ยวเหรอ
เออมีอะไร
ก็ไม่มีหรอก ตอนเนี้ย ยังไม่มี แต่เร็วๆเนี้ยไม่แน่
แล้วคนข้างหลังนั้นใครอ่ะหน้าคุ้นๆเนาะเหมือนน้องปี 1คณะเลยอ่ะ
ถามก็ตอบดิ ใคร สนิทกับน้องเขาเหรอ ตอบไม่ได้ เย็นนี้มึงก็เตรียมตัวเข้าห้องเชียร์แล้วกัน กูจะเรียกวาเกอร์ปี3รวมถึงมึงด้วย
ไดโนน้องรักรอนานไหม อ่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ
เอ้าน้องพีทมากับสองคนนี้เหรอ
ค่ะพี่นัดไดโนกับ น้องรักมาที่นี่เองอะค่ะแต่ว่าก็กำลังจะกลับกันแหละ
มาทำอะไรกันอะ
อ่าจริงๆมันก็เป็นธุระของพวกหนูอะค่ะแต่ว่าถ้าพวกพี่อยากรู้ก็ไม่ใช่ความลับอะไรมาคุยเรื่องดาวเดือนกันนะคะ
เดือนน้องคนเนี้ยนะ พีทอำพี่เล่นปะเนี่ย
อ่า หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะพวกพี่คิดกันไปเองหรือเปล่า พอดีน้องรักเขาเป็นเพื่อนกับฉลามอะค่ะแล้วปีสามอยากได้น้องฉลามมาคัดแต่ว่าน้องเขาปฏิเสธก็เลยจะให้น้องรักเขาหาเพื่อนคนอื่นให้ พวกพี่ก็รู้ใช่ไหมล่ะคะว่าหลังจบเชียร์เนี่ยจะต้องมีคัดดาวเดือนกัน
ครับ พี่รู้
ค่ะก็มีอะไรอีกไหมคะ
ทำอะไรอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะครับ แล้วพี่หวังว่าคงจะไม่มีการให้อภิสิทธิ์ ที่จะให้น้องคนนี้ไม่เข้าเชียร์นะครับ
ก็ตั้งแต่หนูดูแลน้องๆมาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะคะแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็คงไม่มีด้วยแต่ว่าเห็นว่ารุ่นพี่เนี่ยให้เกียร์รุ่นกับคนที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยไม่ใช่เหรอคะแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย แถมเป็นแฟนพี่ด้วยอันนี้สิทธิพิเศษมากขนาดไหนอะคะ
เออ เจอกันที่มอแล้วกัน
เดี๋ยวรักกลับกับพี่นะ ไดโนก็แยกกันไปแล้วกันเดี๋ยวมันโป๊ะอะ
ขอบคุณนะครับพี่พีท
อืม
ขอบคุณนะ